ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบอลทุกเพศทุกวัยทุกสาขาทุกอาชีพครับ วันนี้ผมมานั่นทั่วครับ พอกับช่องอนันต์ออนทัวร์ก่อนนะพี่น้องเนาะเอามาพาเบิ้งงัวก่อนละพี่น้อง พาเบิ้งเอางัวมาเรียกงัวนะครับเนาะเอาต่อไปนี้พี่น้องมักตัวใดเด้อครับมีตัวถือตาราคาถือใจ ต่อไปนี้ทักทาย จองเลยนะครับ เบอร์ขึ้นไปถ่ายเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้อง มื้อนี้พิกัด บ้านหนองคูล่องเนาะ บ้านหนองคูล่องตำบล ลำพอม อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นเท่านี้นะพี่น้องเนาะนี่ครับมื้อนี้เบิ่งกันอยู่ทงหน้านะครับเนาะ มื้อนี้เบิ่งกันอยู่ทงหน้านี่ครับเพิ่นปล่อยงัวมากินลูกเขา ก็เลยมาถ่ายกันอยู่ทงหน้าเลยนะครับเอามื้อนี้งัวของคู่ต้นครับ มื้อนี้สิมีจากตัวจากแม่ ไปพอไปบอกไปจากับเพิ่นแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่ครับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับคู่ต้นครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มื้อนี้ มีจากแม่จะครบจากตัวครับมื้อนี้
อ่ามื้อนี้สิมีอยู่ อ่า สามสี่มีห้าแม่ท้องครับ
อืม
ห้าแม่ท้องครับผมแล้วก็หนึ่งแม่แยกลูกครับผม
อืม อืม
ครับผม
มื้อนี้เบิ่งกันอยู่ทุ่งนาเลยเนาะ
ครับผม
<laughs> เปลี่ยนบรรยากาศนะพี่น้องเนาะ
เป็นบรรยากาศครับ
เออเอาเอางัวมากินเนี่ยลูกเขาเอาพี่น้องอยากได้งัวไปกินลูกเขาด้วยครับ มื้อนี้นี่ครับนี่มาเบิ่งน้ำพุต้นนะครับอ่าส่วนราคาสิเป็นใดก็สิถามเพิ่นเบิ่งครับอันนี้เป็นงัว แม่ม่านนั่นครับนี่
แม่ม่านครับนี่ครับ
แม่ม่านแม่ทองทองครับ
ทอง เค เอฟ สามหนึ่งครับ
โอ้พองกับพอดังครับ อันทอง เค เอฟ สามหนึ่งนี่เปิดไปเท่าไหร่ครับ
หกสิบห้าครับต่อรองได้ครับ
หกหมื่นห้าพันโอ้หกหมื่น
ครับผม
ห้าพันต่อรองได้พี่น้อง
ครับผม
โธ่แม่บักใหญ่ตัวนี้แม่
ร้อยห้าสิบสี่ครับ
ลูก ลูกเป็นตาลูกงามแท้ง่วงแม่นี่มั้ย
โอ้ลูกงามครับ
มีมีรูปลูกกันบ่
มีครับทักมาถามแอดไลน์มาถามได้เลยครับ
โอ้ คู่ต้นว่าง่วงแม่นี่ให้ลูกงามงามพันนะ
ครับ
แอดมาเบิ่งเลยเนาะ
ครับผมตามเบอร์ที่ขึ้น
มาขอเบิ่งเพิ่นทายไปอยู่บ่
ครับผมมีอยู่ครับ
อ๋อครับขอบตาดำขอบหูดำครับ หน้าขาดำโอ้โบดมาเต็มเลยพี่น้องเนาะสูงหลายปานใดเนาะครับนี่
สูงร้อยห้าสิบสี่ครับ
โอ้สูงร้อยห้าสิบสี่พี่น้องเอาครับลงเล็บสภาพเล็บดี นุ่มเนิ่มลึงเง่าอาลาดครับ ลูกได้หรอครับในท้องนี่
ลูกสามครับ
ลูกตัวที่สามในท้องก็ถือว่ายังได้สดอยู่ด้วยพี่น้องพันเถาพันแก่ดอกครับ
ให้ให้ให้ลูกดีครับ
งัวมันอย่างกับสี่สิบกว่าลูกแปะแปะยี่สิบคนละลังตัว เครื่องดำครับ นุ่มดีเครื่องดำสูง สูงสูงสูงไหมนี่สูงเนาะ
ครับผม
ลูกสาม ลูกสามในท้องอ้าวกำลังดีกำลังงามครับนี่ หนานุ่นๆตุนๆแบบนี้พี่น้องมากเด้อครับเรื่องเงาอาลาดไป หกหมื่นห้าพี่น้อง
ครับผมต่อรองได้ครับ
ห้องไว้ซื้อดิ อยากได้มาต่อเอาครับตอบส่งให้พร้อมนี่นี่ครับลูก เค เอฟ สามหนึ่งในทองนะครับเนาะบาทผมจะพาเบิงทับมาเลยครับเนาะทับใบมือวันที่ยี่สิบหกเดือนแปดหกสี่ครับ กำหนดคลอดไว้วันที่สิบแปดเดือนหกปีหกห้าครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บาทนี้จากมือผสมมาฮอดมือนี้นี่ เดือนแปดเดือนเฮาเดือนสิบสองเนาะ
ครับผม
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสี่
สี่เดือนครับ
ก็ถือว่าผ่านเนาะ
ครับผม ตรวจท้องให้ได้ครับ
หกหมื่นหาพี่น้อง พี่น้อง เพื่อความชั่วความมั่นใจตัวทองให้ก่อนเนาะ
ครับผม
เอาครับเพื่อความชั่วนะครับเนาะ ตัวทองเราค่อยเอาไปครับ รับประกันให้เลยแม่นี่เนาะ
ครับผม
โอ้ใหญ่ครับพี่น้องอยาก
ถ่วมหัวเลยครับ
ท่านใดที่ อยากได้งัวแม่พันธุ์ใหญ่ๆสีด้วยครับเด้อ แม่พันธุ์ใหญ่ติดเครื่องน้ำดำสิครับ บดโบดจักหน่อยนี่ครับนี่พุ่นอ่ะโอ้บาดยางครับ มื้อนี้เพิ่นได้ออกจากบ้านมาอยู่ตรงหน้าเพิ่นไม่กินไม่กินลูกเข่าเลยครับ แม่พันธุ์แม่บอกไม่ค่อยไม่ใครครับลูกงามไหมนี่ กะส่งแอดไลน์มาขอเบิ่งลูกเพิ่นได้เนาะ
ครับผม
อืมลูกงามอีหลีผู้ต้นว่าลูกงามคักว่าซั่น บัดนี้เบิ่งใกล้ๆกันมาเลยเนาะ
ครับผมแม่
เบิ่งแม่ม่านแล้วก็มาเบิ่งแม่สาวเนาะ
แม่อันนี้ม่านม่านทองแรกครับนี่
โอ้อันนี้ท้องแรกบ่
อันปีเป็นง่วนฝากผู้เฒ่าเลี้ยงได้ครับนี่
โอ
เอามาขายเพราะว่าบ่มีงัวขาย
้
ครับ
ตัวหนาดีป่ะ
หนาดีครับ
เป็นท้องแรกเลยเนาะ
ท้องแรกครับนี่
ราคาเปิดไปเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สี่หมื่นสี่ครับ
โอ้สี่หมื่นสี่พันพี่น้องเป็นงัวทองแรกท้องกับ
เค เอฟ สามหนึ่งครับ
สามหนึ่งคือเก่า
บันท้ายดีครับ
เอาครับแม่นี่ เค เอฟ สามหนึ่งงัวกำลังสีเริ่มแดงเนาะ
ครับผม
หลังแดงเรื่อย
โบดโบดครับ
ๆมันนี้เบิ้งมือทับก่อน ทับไปวันที่เจ็ดเอ่อวันที่สิบเก้าเดือนเจ็ดปีหกสี่ครับ กำหนดคลอดไว้วันที่ยี่สิบเก้าเดือนสี่ปีหกห้า เอาครับวันเดือนเจ็ดนับมาฮอดมาหนึ่งเจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ดสิบสองเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบห้าเดือน
ครับผม
แม่นี่หาเดือนนี่พี่น้องหาเดือนเข่านี่แม่นบ่
แมนครับหาเดินเขาครับ
ครับม่านหาเดือนเข่ากับ เคเอฟสามหนึ่งพี่น้องไปรุ่นเอาครับ
วันที่สิบ
ทรงนี่เป็นทรงบ้านเฮาเอิ้นว่า ทรงพุ่มๆไหม เป็นเป็นเจ้าเนื้อเจ้าหนังจักหน้อยเนาะ
ครับผม
เป็นหนังหนังเป็นท้องย่อนๆ
งัวดูกหมูครับ
อืมบ้านเฮาว่างัวดูกหมูล่ะพี่น้อง งัวดูกหมูงัวทรงนี่ครับบ่กินหญ้าอยู่บางซ่องมือกับท้องบ่บก <laughs> เบิ่งบันท้ายได้พี่น้อง บันท้ายเนียนโจโก้ครับกกหางไง ปะ บัดนี้อันสูงหลายปานใดครับนี่
สูงร้อยสามสิบสี่ครับ
สูงร้อยสามสิบสี่
ครับผม
หนาได้พี่น้องอ่ะเบิ่งด้านหนาจักหน่อยครับแข้ง ขอบตา ขอบหูดำครับ มีโบดไม่ติดอยู่หูกับ ตาครับมันมาเบิ่งส่วนส่วนหางส่วนดากอ้าวครับเครื่อง
เพศเพศดำครับ
เครื่องดำดีพุ่นอ่ะโอ้ยาง ดึงมาผูกไทยได้พี่น้องนี่ <laughs> เพราะงั้นปล่อยอยู่พุ่นดึงมาผูกไทยเอา เพิ่นกำลังกินหญ้าอยู่พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะตื่นตื่น
เออเอาครับนี่ ส่งนี่สีนี่พี่น้อง เห็นเรามักอยากได้ด้วยครับ อยู่นำครูต้นครับโทรมาถามเพิ่นเลยครับผมมาต่อเนาะ
ครับผมต่อได้ครับ
อืมต่อได้โอ้หนาดีเพิ่นนี่หนาหนาพี่น้องนะ ไปเบิ่งเล็บสภาพเล็บดีเลยครับสภาพเล็บบ่ต้องห่วงนะเพียงเนาะพุ่นน่ะ สภาพเล็บดีซ้อมมึงใกล้ไปแล้วครับมันตื่นกล้องผม เป็นธรรมดาเนาะนี่ ก็บ่ซ้ำบ่ตื่นได้ซ้ำนี่เนาะ
ครับบ่ตื้นครับ
ก็ถือว่าคุณโอ้ลำตัวดี
ดีครับ
ตัวนี้ลำตัวดีเนาะเบิ่งต่างข้อแบบหนาครับ
ง่ายง่ายได้อีกครับลูกก็ลูกแรกครับนี่
เป็นงัวท้องแรก
ครับผม
เลี้ยงควมใหญ่เพิ่นก็ไปหยุดที่ลูกที่สามพุ่นละพุ่นจังแม่นั่นหยุดแล้วครับพุ่น
แมนครับแมน แมนครับ
แม่พุ่นลูกสามหยุดใหญ่แล้วนะครับ
ครับผม
แต่แม่นี่นี่กำลังอยู่ในวัยเจริญพันธุ์เนาะ
หนังดีครับ
อยู่ในเจริญพันธุ์อืมหนังหนาดีเป็นงัวดูหมูเลยพี่น้องดูหมูหมูหมูสิ้นหลายๆนั่นแหละ หมูพี่น้องมันเฮามักนี่เนาะมื้อนี้เนาะ บันท้ายนี่ปันหมูสามชั้นนะ
สวดโจโก้ครับ
พุ่นละ บันท้ายปันหมูสามร้อยโลได้พี่น้องพุ่นละ มึงย่ำย่างพุ่นละ โอ้มาผูกไว้เพิ่นอยากกินยาแล้วเอาเป็นเล่มยาต้อยละ
ครับ
สามหมื่นเท่าไหร่ก่อน
อ่าสี่หมื่นสี่ครับ
อ่าสี่หมื่นสี่ครับราคานี่ต่อให้พร้อมเนาะ
ครับ ต่อต่อได้ครับต่อได้ต่อได้ครับ
ต่อได้ก็ส่งให้พร้อม
ครับผม
สูงร้อยสามสิบเจ็ด แต่ว่า
สามสิบสามสิบสี่ครับ
โอ้สูไอสูงร้อยสามสิบสี่
<laughs> สลับกัน
อืม
ครับผม
ต่อได้ต่อได้อ่ะพี่น้องมักทักมาทักมาอ่ะไปเบิ่งอีกแม่ต่อไปครับ
ต่อได้ครับต่อได้ครับ อันนี้แม่แยก
อ่ะมาต่อมานี่เป็นงัว
แม่แยกลูกครับ
แม่แยกลูกติดดำเป็นงัวไทยด้วยครับบัดนี้ แต่ว่าไทยตัวนี้เห็นเป็นไทยมีวาดมีทรงอยู่
ไทยใหญ่
มีวาดมีทรงมี
ไทยกลาง
มีนอนมีแนวมาดีเติบอยู่ไทยเพิ่นก็ได้มันขอบตาดำขอบหูดำหน้าขาดำครับงัวมีไทยโบดครับนมดีครับชัดๆเลย เป็นงัวแยกลูกมาบ่
แม่นครับ
อืม สีออกสีนวลๆมีสีแดงเหลือจักหน่อยเนาะ สูงกะเท่าไหร่ครับสูง
ร้อยสามสิบสี่คือกันครับ
โอ้สูงร้อยสามสิบสี่ดำเต็มครับแม่นี่โบดมาเต็ม
เป็นเป็นสัตว์รอบหนึ่งแล้วครับ
ท่านขึ้นจะเทียบเลยเนี่ย
เป็นสัตว์รอบหนึ่งแล้วครับว่าได้ผสม้
โอ เป็นขึ้นที่หนึ่งเราแต่ว่า รอบต่อไปนี่คันพูดได้ไปกับเตรียมพอเลยเนาะ
แมนครับผม
ราคาเปิดไปเท่าไหร่ครับ
อันนี้สามหมื่นห้าร้อยครับ
โอ้สามหมื่นกับอีกห้าร้อยพันนะ นี่ครับสามหมื่นกับอีกห้าร้อยเอาพี่น้องต่อเอาครับ ล่ำโตก็ใส่ได้ก็สมงัวไทยแหล้วบ่
ครับผม
แต่นมดีตัวนี้เนาะ
นุ่มดีครับ
นมดีหน้าขาดำ
ไปได้อีกไกลครับผม
อืมหน้าขาดำขอบหูดำ ขอบตาดำโอ้นมชัดเจนดีเถอะ
สี่
เห็นไหม สีเต้า ห้อยลูกกันดูดนมซ้อมไหมมันกำลังคัดดีเนาะ
ครับผม
น้ำนมมันคัดอยู่พี่น้องนี่ลูกไม่ได้ดูดนมเพิ่น หัวนมงามงาม สูงร้อยสามสิบสี่เปิดไปอยู่ที่
สามหมื่นกับห้าร้อยครับ
สามหมื่นกับห้าร้อยไหมพี่น้องไหมเป็นงัวไทยบ้านเฮาเด้อครับนี่ นี่ครับงัวไทยบ้านเฮาครับสามหมื่นกับเบียห้าร้อยครับนี่ท่านใดที่ทุนบ่สูงเนาะ
แม่นครับ
ทุนบ่สูงบ่มีฮอดเจ็ดหมื่นแปดหมื่นเก้าหมื่นแสนหนึ่ง
เอาไปพัฒนาครับผม
อืม ไปคอยเลี้ยงคอยท่อมคอยขุนเนาะ เอาพอแดงๆใส่ผมว่ามันแดงอยู่ดีเนาะพอมันคือมันติดโบดไหม
ครับผม ติดโบสถ์บดแล้วครับ
อืมบัวสิเป็นหู
อวัยวะเพศกระดำ
ลำโตกะก็ตรงดีเนาะ
ครับผม
ลำชิงก็ตรงดีก็สมงัวไทยแหละเนื้อหนังก็ใส่ได้กล้ามเนื้อก็มี เครื่องเพชรดำปีเลยพี่น้องเอาไทยแม่นี่ก็ไทยมีวัดมีส่งอยู่ดอกพี่น้องนี่ราคาซ้ำนี่ ราคาถูกๆสำหรับผู้ ทุนน้อยทุนบ่สูงคือเพิ่นเนาะ เอาไปเลี้ยงไปท่อมครับไปเลี้ยงในป่าเขาสินะครับช่วงนี้กำลังสิ ลูกเขาล่องปงพี่น้องเอ้ยคือถอดงวดถ้วยกับมาเบิ่งเอาเด้อครับนี่เล็บบ่ต้องห่วงเนาะ
ครับ
สภาพสวยครับสภาพนางฟ้าล่ะเล็บนี่ลูกตัวไหนครับในท้องต่อไปนี่
อ่าลูกที่สองครับ
ลูกตัวที่สองก็ได้สดพร้อมนี่เนาะ
ครับผม
งัวไทยได้สดครับมาเบิ่งเอาครับนี่นี่ครับ ราคาห้องไว้ต่อได้ต่อได้พี่น้องต่อได้นี่ครับ อ่ะเขาท่าเขาท่าละบัดนี้ไปเบิ่งตัวต่อไปเลยเนาะ
ครับผม อันนี้
มาเบิ่งแม่นี่ครับบัดนี้ เป็นหูบสีหนังหนาๆเติบเนื้องัวไทยเดียวหนังหนาบ่เนาะ
ครับผมท้องครับ
โอ้ท้องอ้างดีตัวนี้ไหม
อ้างดี
ท้องท้องตัวนี้ก็มาลูกกันบ่
ท้อง ม่านซีไว้ครับนี่
ป๊าดพี่น้อง <laughs> สับซีไว้ไปครับนี่เอาบัดนี้ครับเนี่ยงัวไทยใส่ซีไว้ส่งนี่แบบนี้ครับแล้วร่องลูกมาอูรัวแท้ผมว่านี่ เบิ่งมือทับกันนะพี่น้องเนาะ จงค่อยสีถามราคา วันที่ยี่สิบหกเดือนแปดหกสี่ครับ กำหนดคลอด วันที่ยี่สิบเดือนหกหกห้าครับจากเดือนแปดมาฮอดน้ำเฮาก็สี่เดือนเนาะ
ครับผมสี่เดือนครับ
สี่เดือนนี้พี่น้องเนี่ย <laughs> ท้องสี่เดือนกับซีไว้ศูนย์จุดหกครับท่านใดที่มองหาลูกซีไว้นะครับ แม่นี่ครับทับซีไว้ ราคาเปิดเลยเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามหมื่นหกห้าร้อยครับ
สามหมื่นหกพันห้าร้อยแม่มครับบัดนี้
แม่นครับ ท้องสี่เดือน
ท้องสี่เดือนสามหมื่นหกพันห้าร้อยครับเป็นงัวเครื่องอม นมดี ก็เคยพาพี่น้องเบิ่งหลายเที่ยแล้วว่างัวไทยให้ลูกดี <laughs> นี่อีกแม่หนึ่งได้นี่เนาะ
ครับผม
เขาเปิดกัน อยู่แสนในพี่น้องซ้ำเนี่ยแต่ว่าลูกมันนี่โอ้ยบ่ต้องห่วงครับลูก สี่ห้าเดือนซ้ำกันกับแม่ ลูกสีไว้เขาเกิดกันเป็นแสน
ครับ
พี่น้องได้ตัวนี้ไปนี่บ่แน่นะครับเครื่องยังซี่ละนี่ บ่มีฮอดดำจังเม็ดลูกลูกนี่ กาทะเบลรุ่นเนาะ
เนื้อ เนื้อหนังดีครับ
ว่าเพิ่นสิเก็บสีดีปานใดเก็บสีลูกอะเก็บสีลูกสีไว้นี่แต่ว่า
ครับผม
พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อ งัวไทยจังซี่นี่ครับให้ลูกสีไว้ดีดี สีนี่บ่มีใครด่างปานใดเพราะว่า ไอ้สีไว้นั้นเป็นฝรั่งเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นไทยเบิ่งคนไทยกับ
<laughs>
ฝรั่งเอากันโลดพี่น้องลูกงามส่ำใดเบิ่งเอาโลด
ครับ
คนไทยบ้านเฮานี่คนอีสานเฮานี่ไปเอากับฝรั่งมีลูกมีแต่งามๆ หันฝรั่งกับฝรั่งลูกบัดสีดอนๆแดงๆกะๆเกอๆไป นี่ครับคือกันกันนี่แหละง่วงคือกัน ซีไว้นี่ครับ ลูกแม่ไทยๆนี่ผมเห็นหลายแล้วตัวแล้วให้ลูกนี่ไม่ต้องห่วงเพิ่นนี่สูงหลายปานใดยี่สิบเท่าไหร่
สูงร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบเจ็ดนี่แหละครับร้อยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดประมาณนี้ครับผม
อืมสูงร้อยยี่สิบเจ็ด บ่มีตำหนิเนาะ
พอครับ
ทกตื้นถอน
พอมีครับ
ลูกสวงแข้งขาด้วยครับบ่มีตำหนิมองสีตำหนิกันเนาะครับนี่
ลูกสองครับ ตอนนี้จะพ้นพุ่นหน่อยซื้อๆ
อืมแต่เพิ่นเป็นงัวไทย
<laughs> ครับผม
ก็ต้องยอมรับกันมองนี้เนาะ
ครับผม
ว่างัวไทยมันตรงน้อยอยู่แล้วแต่ว่าลูกเพิ่นนี่ถ้าเบิ่งเอา ว่าเพิ่นสิส่งลูกได้ส่ำใด
ทองแน่นอนครับ
ท้องแน่นอนแต่เออดีคุณดีเด้อเนาะ
ครับผม คุณดีครับ
บ่ตื่นบ่เต้นบ่ดงบ่เด้งนี่ครับอ้าวหากินยาต่อยละ
โอ้แน่แน่แน่โอ้ย
เพิ่นเริ่มสินักท้องกันเด้อนี่โอ้มีลึงเด้อครับเนี่ย เบิ่งเรื่องเงาอาหลานนะนี่งัวไทยครับเนี่ย เรื่องเงาอาหลานเลยครับ
นุ่มดีครับ
โอ้น้ำลางเพิ่นดีแม่นี่เนาะ
ครับผม
โคนก็ดีเป็นตาให้ลูกงามอยู่ว่าพี่น้องเนี่ย ราคาสำนี ผู้เงินบ่สูงครับเนี่ยโอ้เป็นรุ่นเนาะครับอาจจะมีเงินแสนนี่ครับนี่ต่อไปหนาให้ลูกงามๆหน่อยเนาะ
ครับผม
ใส่ตัวนึงทางไหนอีกครับมัน
ขอบคุณ
เอาไปเบิ่งตัวต่อไปนะพี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งแม่ดึงดึงไปทักเพิ่นบ่ครับ มองนี่มันย้อนแสง มาเบิ่งแม่บักไงเด้อครับบาทเนี่ย หมู่เบิ่งหมู่ไทยหลังมาเบิ่ง ไทยใหญ่ผสมบามันเนาะตัวนี้เป็นงัวลูกผสมครับเนี่ย
ครับผม
บัดนี้งัวแม่มันที่กันเป็นบ่
ครับแม่นเจ็ดเดือนครับ
ตัวนี้บัดแห้งไก่ออกแล้วบัดนี้โอ้ไก่ได้กินน่องตัวนี้แม่
ครับผมโอ้ตื่นตื่น
ปล่อยเพิ่นโลดปล่อยเพิ่นโลดนี่ อืม
ตื่นกล่อง
แม่นี่เด้อพี่น้องม่านเจ็ดเดือน <laughs> เจ็ดแปดเก้าโอ้โหเหลืออยู่สองเดือนได้กินน่องครับ พ่อได้เหรอครับถ้าไป
ซีไว้นี่ครับ
อ้าวมาพ่อพ่อใหญ่พ่อดังอีกแล้วบัดนี้ครับเนี่ย มารุ่นเอาเด้อครับซื้อจากนี้ไปว่างัวตัวใหญ่สิให้ลูกซีบ้านเป็นยังไงครับงัวไทยเบิ่งหันเนาะ อันนี้ซีบ้านสวนกหกครับเนี่ย ไม่แห้งม่านเจ็ดเดือนเอาเบิ่งมือทับด้วยครับทับวันที่สิบแปดเดือนห้า กำหนดคลอดวันที่สี่เดือนสามหกห้า นับมาครับเดือนแปดเอาวันเดือนห้าเนาะ
ครับผม
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเจ็ดเดือน
ครับเจ็ดเดือนครับ
ไม่เจ็ดเดือนราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
หกสิบแปดครับ
หกหมื่นแปดพัน
ครับผมท้องเจ็ดเดือน
ท้องเจ็ดเดือนราคาหกหมื่นแปดพันพี่น้องเอาหาใส่ได้นี่เขาบอกน้ำคู่ต้นครับ
ต่อได้ครับต่อได้ต่อรองได้
ลูกลูกที่ไหนก่อนที่ท้องนี่
ลูกที่สี่ครับ
ลูกที่สี่ท่านละพี่น้องมาเนี่ย ถามว่าลูกที่สี่นี่มันให้ลูกดีหลายปานใดนับเอาเลยครับบ่เกินบ่ต่ำกว่าสิบแม่นบ่
แมนครับแมน
บ่ต่ำกว่าสิบตัวครับ
อยู่อยู่อยู่กับน้ำเลี้ยงครับ
อืมอยู่กับว่าเฮา ให้ปฏิบัติวิเพิ่นดีปานใดเนาะ
แมนครับ
สิบตัวมีแน่นอนครับอันนี้ลูกที่สี่นี่ก็ถือว่ายังพอได้ครึ่ง ลูกที่ห้านี่ครึ่งครึ่งแม่งัวเนาะ แม่นี่ฝ้อยหางงามครับนี่ ฝ้อยหางอูรัวเลยครับปานหางหมาบ่ บัดย่างบัดเดินบัดเหินครับทุกทื่นถอนบ่มีทองไข่ใหญ่แล้ว สูงหลายไหมเนาะครับนี่
ร้อยอันสี่สิบแปดไหมครับ
ร้อยสี่สิบแปด
ครับผม
อ่ะเป็นงัวแม่พาลูกเครื่องนะครับติดเต็ม บ่จะเป็นขอบตา ขอบหู เครื่องเพชรหน้าขาครับดำ เล็บบ่มีสีบ่มีเพิ่งครับเล็บบ่มีสีบ่มีเพิ่งบ่มีบิดบ่มีเบี้ยวนั่นพี่น้องเนาะ ลำหางตรงฝ้อยหางดีไหมนี่ฝ้อยหางเงานมชัดๆอ่า
ครับผม
ราคาหกหมื่นเท่าก่อน
หกหมื่นแปดครับ
หกหมื่นแปดราคาห้องไว้พี่น้องต่อได้ส่งพร้อมเรียบร้อยโอ้เข้าทาละบัดนี่มื้อนี้ของคุณต้นราคา
ครับ
น่ารักสุดโต
ครับผม
เป็นราคาน่ารักสุดโตเอาพี่น้อง ท่านใดที่เบิ่งคลิปของนั้นเพื่ออยู่กะกะขอให้รอๆสวยๆเรื่อยๆขึ้นเสมอเสมอได้พี่น้องเด้อเงินทองเหลือใส่อังถงครับ
ครับ
จะเลื่อนลงเรื่องโรคภัยไข้เจ็บอย่ามาเบียดมาเบียน เงินทองอะไรมันก็ยังใส่น้ำ เอาสุดท้ายท้ายคลิปกูต้นฝากเพิ่นบ่
ครับ เอ่อผมอยากฝากไว้กับลูกค้านะครับลูกค้าท่านใดที่แบบว่าสนใจงัวหรือว่าอ่ามาเบิ่งงัวจั่งซี้ครับโทรมาสอบถามจั่งซี้ไหมครับถ้าเกิดว่าให้เบิ่งให้ชัดเจนซะก่อนค่อยค่อยตัดสินใจสิซื้อหรือว่าโทรมาสอบถามซะก่อนครับ อ่าทางงัวงัวอยู่ของเฮานี่สิฉีดวัคซีนนะครับฉีดวัคซีน lumpy ให้เรียบร้อยแล้วแต่ว่ายามันเป็นงัวท้องยาบำรุงบ่ทันได้ฉีดเด้อครับอ่ามีแต่ฉีดยา lum lumpy แล้วก็คันคันมักตัวใดก็มาสอบถามได้ครับสอบถามติดต่อได้หรือว่าโทรมาคุย add ไลน์ได้ครับผม
ครับผม
ครับผม
อ่าครับพอกันคลิปหน้าคลิปไหมนะพี่น้องเนาะคลิปนี้ผมนั่นทั่วกับคู่ต้นต้นฟาร์มครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ